บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ข้าพเจ้า นายพร้อมพงษ์ จันทร์หอม ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.
บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจสัตปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควา สักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมัยยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาไสยถาปินามพลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสารายะปสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโต ปะระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโย ปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกมะกังสุสารถีวเนตานิคาเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวาขีลังเชตวาปลีคังอินทขีลังโอหจัตมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงไสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติไสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัตลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะอาตปมกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุ ญาณังอมนุสานทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหัสสังอะ อะทสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานทัส อมนุสานมัทธสุงเออเปเกนันตมัทธคุง ทิสาสัพพาปุตตาอหุงตันจัสสัพพังอภิญญายาววกิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิ คิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชะสหัสสาเหมวตายาขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายาขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายาขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสนิเวสนังพินโยนังสัตตสหัสสังยาขานังปะยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทัตรัตโถปสาสติคันทพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะปะ ปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโว อินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทนามามหพลาอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเม จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถัลละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุคันตุนิคันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนะโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพะรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนะอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพลัส กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวนังเยนาคะ ราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปากิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตเสเตอิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมูจีสหะสตัญจะภลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันไหนหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคะมุงสมะทะโย สมโยธานิพัฒทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคะมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนตูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสกโกปาคปุรินทโททะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอริธกาจโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สุไรยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะ วาสวะเนสิโน ทะเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.